มาแล้วพี่น้อง หอยฮ้อนๆ เลยนี่ สุกแล้ว นี่ ฮ้อนเลย ไว้จิ้มพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งผมเฮ็ดละ แป๊บเดียวบ่กี่นาที นี่ หอยมันสิแบบ มันสิเป็นโตอ้วนๆ เด้พี่น้อง มันสิบ่แห้งเด้ นี่แหละมันสิเป็นโตอวบๆ แซ่บๆ เลยนี่ มันสิบ่แห้งนี่ มันสิเป็นโตอ้วนๆ เลยนี่ ซิมเบิ่งเลยนี่ โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อย มา มาพี่น้อง มาครับ มา